มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ภูทับเบิกจ่อลุยตรวจเชื้อซ้ำ เร่งฉีดวัคซีนให้ครบ 100% หลังโควิดระบาดติดแล้ว 303 ราย ยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่หมู่ที่ 14 และหมู่ที่ 16 ครับ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 นายเสกสรร กลิ่นภู นายอำเภอหล่มเก่า เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิดในพื้นที่หมู่ที่ 14 และหมู่ที่ 16 ว่า หลังจากที่ศูนย์ควบคุมโรคที่ 9 ได้ลงพื้นที่ตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิดแล้ว 2,313 ราย จากประชากรทั้งหมด 3,056 ราย ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อ 303 ราย ยังคงเหลือไม่ได้ตรวจ 743 ราย เนื่องจากเป็นผู้ป่วยติดเตียง รวมทั้งบางรายไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับ นายเสกสรรกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนที่เหลือทั้งหมด อำเภอหล่มเก่าและสาธารณสุขอำเภอหล่มเก่า จะลงพื้นที่เพื่อสแกนตรวจให้ได้มากที่สุด ในช่วงเช้าของวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน จะมีการตรวจหาเชื้อโควิดซ้ำในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งสองหมู่บ้านครับ นายอำเภอหล่มเก่ากล่าวอีกว่า ในส่วนของการฉีดวัคซีนนั้น ขณะนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดสรรวัคซีนมาให้กับอำเภอหล่มเก่า เพื่อดำเนินการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนบนภูทับเบิกทั้งหมด ซึ่งก็จะดำเนินการฉีดให้ครบ 100% รวมทั้งจะมีการควบคุมการเข้าออกพื้นที่อย่างเคร่งครัด ห้ามไม่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออกพื้นที่หมู่ที่ 14 และหมู่ที่ 16 ตำบลวังบานโดยเด็ดขาด ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาเที่ยวภูทับเบิก ไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่หมู่ที่ 14 และหมู่ที่ 16 เช่นเดียวกัน แต่ยังสามารถท่องเที่ยวได้ในพื้นที่หมู่ที่ 8 ซึ่งอยู่จุดก่อนที่จะถึงด่านอุทยาน โดยสามารถท่องเที่ยวได้ตามปกติ แต่ทั้งนี้ต้องรักษามาตรการการควบคุมโรคของจังหวัดอย่างเคร่งครัด ในส่วนของการที่รัฐบาลจะเปิดการท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ ต้องพิจารณาและหารือกันอีกครั้งว่า สามารถควบคุมการระบาดของโควิดได้หรือยัง โดยเฉพาะในพื้นที่ภูทับเบิก ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่จะต้องมีความปลอดภัยด้วยเช่นกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ